นะโมนมัสการแม่แห่งข้าจะไหว้พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า เสด็จลงมาตั้งฟ้าตั้งและดินตั้งสมุทรสายสิญจน์อันอุดม ข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ พระจตุโลกบาลทั้งสี่ พระฤๅษีนารอดยอดพระปิฎกกัณฑ์ไตร พระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคมน์ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระพุทธ พระธรรม พระควัมบดี พระศรีมหาโพธิ์ พระสารีริกธาตุ พระแก่นจันทน์ พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้น ท่านจึงให้กูมาตั้งพระราชโองการ เบิกบานและเบิกป่า เบิกฟ้าหิมพานต์ เบิกพระพุย เบิกพระพาย เบิกพระพิรุณ พระเพลิงพระกาฬ ท่านจึงให้กูตั้งสารพัดพิธี กันและปัดเสนียดจัญไร กันที่ชั่วทั้งหลายอย่าระคายมาพ้องพาน ทั้งพระธรณีสารอย่ามาผ่านมาต้อง เธอจึงให้กูตีเชือกบ่วงบาศคล้องปลอกรัดคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้ เธอจึงให้กูมาผจญต้นไม้ใหญ่อันมีผี ดังครกสีและกระเดื่อง กูจะตั้งสารพัดพิธี ทำโคลนทวารบานประตู ขุดคูและบ่อ ปิดท่อปิดทาง ปิดบึงปิดบาง ปิดทวาร และถมสาปั้นรูปพระและรูปเทวดา ปั้นรูปภาพนานา พากย์เจรจาและจอหนัง ขนั้นผีพรายตายไม่ดีกาสัง ผีตายโหงต่อโลงและโกศฝา ทำศาลาหน้ามุข สีสุกไม้ไผ่กลับปลายไปตะวันตก แมงมุมตีอก หนูกอกในเรือน เรียกเพื่อนตามกัน เสาเรือนตกน้ำมัน ไม้รังนางเรียงที่เกลี้ยงที่เกาะที่ลุ่มที่เอียงที่วนที่วังที่กระพังน้ำขัง ผึ้งต่อจับรวงรัง ไม้หักทับที่ปลวกขึ้นในแดน ตะกวดแล่นขึ้นเรือน ไก่เถื่อนเข้าบ้าน งูเหลือมขึ้นราน แร้งจับหลังคา ข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบ ตะไคร้ออกดอก เห็ดงอกเตาไฟ สัตว์ขึ้นไปไข่บนฟูกบนหมอน วัวควายสี่จักเขาหักเขาคลอน เขาย้อนสลักหน้าแดน หางดอกสี่ข้างพอก ฟันหักปักประตูผี ฝันร้ายไม่ดี เงาหัวพิกล หญิงชายหลายคนนอนกรนนอนคราง นอนหลับตาค้าง น้ำลายไหลนอง หม้อร้องเป็นเสียงฆ้อง เรือร้องเป็นเสียงช้าง กล้วยออกปลีทางด้านข้างกลายเป็นดอกบัว ผีฮ้ายผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นระทวย สำริดทองขาวแตกร้าวกระจาย หัวแหวนสลาย เขี้ยวงาพิการ ปิดพระสมุทรขุดพระทวาร ขึ้นร้านถล่มขึ้นช้างกันร่มหวีผมกลางคืน นอนละเมอเพ้อเหมือนคนบ้า น้ำซับชายผ้าหมาขึ้นหลังคา หมาขึ้นกระออมข้าว นกขาวนกแสกบินแทกเอาขวัญ รันเข้าที่นอน หมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือน หมาเยี่ยมหน้าต่างเห่าซบเซาเหงานอน ต้องอธิกรณ์คือฆ่าโซ่ตรวน ชายไม่มีเมีย หญิงไม่มีผัว ไม่มีเหง้าหัว ตกบ่อตกเสาตะลุงช้าง ปลูกเรือนวางกลาง พี่น้องต่างกัน รุกที่รุกแดน แหวนแควนเขตคัน ไก่ตัวเมียขัน แม่เป็ดฟักไข่ ผีหลอกผีหลอน ตีกรอเคาะไม้ จิ้งจอกหมาใน วิ่งไล่เห่าขบ แร้งคาบเอาศพตกลงหลังคา มดปลวกขึ้นฝา งูทับสมิงคา ข้าวบ้านฟักทองขึ้นร้าน กลายเป็นนาคี กล้วยตายคาปลี กลายเป็นผีพราย เขียนภาพทั้งหลายเบิกเนตรสลักหนัง ฝังเสาเกลียดตัดไม้ ฝ่าแร้งกาขี่รถผสมหินบด คนคดตัดไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือน ถอดงาช้างเถื่อนเลื่อนผีตายโหง ไม้สักต่อโลงโยงเข้าป่าช้า ชายกระเบนเช็ดหน้าก้างปลาจิ้มตะลุง ลดเลือนลดยุงเห็นผีพุงตาย ต้องอุกกาบาตรวมอาสน์พระสงฆ์ ปลูกเรือนไม้ไผ่ ชักช้างผสมโขลง ตั้งเสากระโดง ติดกระโหมดยา ติดโขนเรือพายมา หมาเยี่ยวรดตีน ขุดต่อใต้ดิน หินหักสองท่อน ที่ลุ่มที่ดอนสาครลดตลิ่งพัง เรือนเดิมแรกตั้งฝังน้ำหักเสา เรือนยอดสลักหักแตกยอดแทง เรือนเสาเป็นแหลง หัวบันไดพลาย เสาเรือนเป็นเล เสาเรือนใส่กบ ปิดน้ำทำนบ ขบคนทั้งหลาย ประสมโค ประสมควาย ประสมช้าง เลือกรางทำสวน ต่อกงเกวียนกำ ขุดสาขุดคลอง ท้องที่สูงต่ำ ทำไร่ข้าวถั่ว วัวไถนามากลางตลาด บาทแตกสาแหรกขาด ตะลุ่มท่าชาติ กินช้อนหอยไข่มุก รวมอาสน์ท้าวพระยาฟัน หายใจรดกัน กระไดสี่ขั้นฟันรองช่องตัด ปลูกเรือนรวมวัดไม้ปัดหลังคา หนูกัดตีนจำพอ แมลงสาบเลียหัว ผ้านุ่งกับตัว ไฟไหม้ตายรน เรือนเซทับคน วัวชนควายเฉี่ยวชน โอนต้นกูจะต่อต้น โอนปลายกูจะต่อปลาย ต้นมันกูจะฝากไว้กับพระพาย ปลายมันก็จะฝากไว้กับแม่พระธรณี กูจะทำกุฏิวิหารการเปรียญ เขียนภาพนานา ทำศาลามณฑปพนมศพพนมเมรุ พระครูกูชื่อพระกัจจายเถร เร่งเสด็จเข้าสู่นิพพานังปรมังสุขัง พุทธังแก้และกันสารพัดเสนียดจัญไร วินาศสันติสิทธิอุลูสวาย ธัมมังแก้และกันสารพัดเสนียดจัญไร วินาศสันติสิทธิอุลูสวาย สังฆังแก้และกันสารพัดเสนียดจัญไร วินาศสันติสิทธิหุลูสวาย